ครับ สวัสดีครับ วันนี้ พบกับร้านพุทธรัตน์ไทยไทม์นะครับ กับผมพีทเจ้าเก่าคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ ผมนำนาฬิกา NAVIFORCE นะครับ เป็นรุ่นสายหนังอีกรุ่นหนึ่งนะครับ มาให้รับชมกันจะเป็นการ unbox ไปในตัวนะฮะ ก็แกะกล่องใหม่ แล้วก็รุ่นนี้เป็น รุ่น เอ็น เอฟ เก้าศูนย์หกแปด นะครับ รุ่นนี้ค่อนข้างเป็นรุ่นที่นิยม อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ช่วงที่ ก่อนโควิดที่ผมขาย หน้าร้านเนี่ย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ที่ขายดีขายลูกค้าชอบทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ ทั้งๆที่เรือนใหญ่แต่ว่าผู้หญิงก็ชอบ แล้วผู้หญิงผู้ชายใส่ก็ดูดีทั้งคู่นะฮะ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมมาให้ดู นี่ครับ หน้าตาอย่างนี้ เป็นตัวเรือนอัลลอยนะครับ ขนาด สี่สิบห้ามิลลิเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็ทำสีดำ แล้วก็ทำทำผิวดีนะพวกนี้ใช้ทนฮะ ไม่ลอกเลย เมื่อก่อนลูกค้าใช้มาสอง สองปีกว่า ส่งรูปมาให้ดูผิวยังสวยอยู่เลยครับ แล้วก็สายหนัง สายหนังตัวนี้จะเป็นลาย ลายแบบ เขาเรียกว่าเจาะ เจาะให้เป็นรูครับ สไตล์เลสซิ่ง ถ้าเป็นช่วง ยุค เจ็ดสิบ แปดสิบ เนี่ย สายพวกนี้มาตั้งแต่ยุคนั้นนะฮะ ก็คือ สไตล์นักแข่งรถ พวก เอฟ วัน Formula วัน นิยม ใช้กันนะฮะ มันเป็นรูเนี่ยผมคิดว่าการใช้ประโยชน์ก็คือคงระบายอากาศ นอกจากความสวยงามแล้วนะฮะ ระบายอากาศได้ด้วย แล้วก็เป็น เอ่อ genuine genuine leather เป็นตัวหนังแท้แล้วก็หนานะครับ หนา หนารับน้ำหนักตัวเรือนได้ครับ ด้านหลังจะเป็นชื่อรุ่น ชื่อยี่ห้อแบรนด์นะฮะ เป็นรุ่น เอ็น เอฟ เก้าศูนย์หกแปด นะครับ เป็น Professional Waterproof ก็คือกันน้ำได้ สามสิบ เมตรนะฮะ ตัวนี้ ฝาหลังก็ดี เปลี่ยนฐานง่ายครับ ฝาหลังเป็นแบบ งัดเปิดเอา เปลี่ยนฐานง่ายด้วย กันน้ำได้ดีด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะดูเผินๆเหมือนโครโนกราฟแต่ไม่ใช่นะฮะ รุ่นนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น day date ก็คือมีทั้งวันจันทร์อังคารพุธ แล้วก็มีวันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถึงสิ้นเดือนนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็บอก เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตัวเรือนดำก็ดูดีเข้าชุดง่ายด้วยผมว่า เนี่ยครับ ถ้าข้อมือผู้ชายก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็การใช้งานก็ พวกเข็มเนี่ยตั้งที่เม็ดมะยมนี้เลยนะครับ ตั้งที่เม็ดมะยมนี้เลยนะครับ แล้วแต่ว่าถ้าเป็นวัน จันทร์อังคารพุธก็กดตรงนี้ง่ายๆครับ อย่างวันนี้วันจันทร์เราก็กด อ่าวันจันทร์โอเค แล้วก็วัน วันที่ตรงนี้นะครับ ก็กดไล่ไป วันนี้วันที่สิบใช่ไหมฮะ ก็กด ไล่ไป ตั้งง่ายครับ ผู้ผู้หญิงก็ทำได้นะ อันนี้ง่ายมากเลย ใช้ง่ายง่าย เนี่ยครับ ก็เรียบร้อย กระจกเป็น hard mineral นะครับ ก็คือเรียกว่ากันรอยนะฮะ กันรอย ตัวนี้หนาด้วยนะฮะ กันรอย ก็ตัว buckle ก็เป็นสีดำเหมือนกับตัวเรือน พร้อมกับมีโลโก้ NAVIFORCE ติดอยู่นะครับ งานเขาดีฮะ งานเขาดีมาก จับดูนี่เนื้อค่อนข้างหนาเลย งานเขาดีมาก เรือนนี้เรือนนี้ก็ไม่แพงนะครับ เอ่อ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท รวมส่งแฟลชให้เลยนะครับ ค่าส่งฟรีนะครับ แล้วก็ผมมีประกันเครื่องให้หนึ่งปีนะครับ ถ้าแล้วก็ภายในเจ็ดวันถ้าเครื่องไม่เดินนะครับ ส่งมาให้กลับมาให้ผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเรือนใหม่ให้เลยนะครับ ช่วงนี้ของยังมีสต็อกอยู่นะครับ เป็นดำตัดแดงสวยมากๆนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดอีกเรือนนะครับ ยังไงวันนี้ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ